โห มาแล้วมาแล้ว เอากระทั่งเมื่อบ้านเนาะบ่ต้องจับจียาก <laughs> พี่วัดมาแล้วนะครับพระเอกวัดศิวดลนะครับ ป๊าด รุ่นก๊อกสองพี่น้อง ก๊อกแรกไปแล้ว ซื้อก็เหล็กประทัดเป๊ะ ก๊อกแรกไปแล้วซื้อก็เหล็กประทัดเป๊ะเลยพี่น้องบ่ต้องกลับ รถบัสสั่งกระจอดอยู่ฟังพุ่นนะครับ ก็จะกลับบ้านไปตรงทางพุ่นนะครับบ้านอยู่กันทรารมครับ อันนี้คนก็สิแวะขอพร หลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งรูป ตอนแม่ฮันนี่ เพิ่น เป็นนางเอกหมอลำนำนะครับพี่น้อง ทั้งคุณบ่ ทัดเดชบ่ อืม บุญนำกัน บุญเฮงบุญโชคบุญดวงนำกันพี่น้อง นะครับ อุ๊ย
อะไร
อุ๊ยไว้ก่อนยังไม่บอก
เออจะแบบเต็มตัว อ่าสองสามตัวบน
สู่
เจ็ดมันเหรอ
ฮะ เดี๋ยวอย่าฟ้าว
ศูนย์
นี่
อะไรก็แปดหนึ่งเหมือนกัน สามตัวบน
ได้แปดหนึ่ง คือกัน
แปดหนึ่งแปดเจ็ดพูด
ได้แปดหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเหรอ
อ้า สัว อย่าว่า
ติดแล้ว เจม
เฮ้ย
อ่ะ
คือมีแต่อันนี้แท้
เออไม่ตันหนึ่ง
ยังไง
กับเจ็ด
ยังไงหนึ่งก็ต้องมานะงวดนี้
ชอบ
แปดเจ็ด แปดหนึ่ง หนึ่ง
ลองหาดูครับ
เจ็ด
ศูนย์อะไรนะศูนย์หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อเบิ่งเลขประทัดเด้อ
เป็นประธานที่ไหน
เบิ่งเลขประทัดเด้อ
มันไม่เห็นนะครับ มันเป็นมือๆแบบ
เห็นบ่
บอกบ่เห็น
เลขประทัดมี สี่เจ็ด สี่เจ็ดกับ สองแปดหก
อุ้ยพี่หมดสองหกไปส่งมา
นั่นแล้ว เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้อง ศูนย์ศูนย์มันสิกล้าออกอีกบ่ฮึ <laughs> เขาก็งืดอยู่ อันออกตัวเขาบ่อันบ่ดึงนี่ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำพี่วัดศิวดลครับพี่น้องครับ นะครับ สายบุญสายกุศลนะครับร่วมบุญนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ร่วมบุญนำกันอยู่ที่บ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ สำหรับงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรราคาหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ ส่วนผู้ใดอยากลุ้นรับรางวัลนะครับ ติดต่อได้ที่ พ่อเอกแม่หน่อยเด้อนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลุ้นรางวัลด้วยนะครับพี่น้องครับ
เอา พี่น้องเอาโชคเอาลาภมาฝาก นี่เลขบ้านวัน พ่อเดี๋ยวโดนโอนมาเต่า
ผมว่า
แปดล้านอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่
ตรงกันเลย ตรงกันเลยพี่น้อง
ดู
เดี๋ยวไปเบิ่งรูปตอนแม่ฮันนี่เพิ่นเป็นหมอลำครับพี่น้องครับ โอ้รูปนี้เลยนะครับ ป๊าด อันนี้ อันนี้รูปศาลเก่าเพิ่นครับพี่น้อง ศาลแต่เก่านะครับ ผู้ใดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ก็สิเห็นนะครับ ว่าศาลนี้ อยู่ในช่องก็มีนะครับพี่น้อง นี่เลยนะครับรูปตอนแม่เลาเป็นหมอลำพี่น้อง ผู้บักงามเลยนะครับ นะครับ ชุดสวยมาก ชุดสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้อัลบั้มชุดน้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับ อันนี้วอนพี่มีรักเดียวนะครับ อัลบั้มนี้ เอา
ผมว่าถ้าในร่างออก
นี่ฮาโลวีนท่านไหนแล้วอยู่ ท่านนี่บ่ฮาโลวีนนะทางนี้
ห้าโลหยัง
ทางนี้ฮาโลวีน
เอาเอาปักปักใส่ข้างพี่
ฮาโลเทือวีนเทือพุ่นทางข้างครับ ทางขวาเด้อ สวัสดีครับ นี่นะครับพี่น้อง เอ้ามาสู่อาลาภกันพี่น้องครับมื้อนี้สุขๆมาสุขๆถือรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้องครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ